สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผมในคลิป อี พี วันนี้เราก็จะมาเปิดนี่ครับสามชุดเลยที่ออกมาพร้อมกัน ก็คือ บี ที สิบสี่ ทั้งสองกล่องแล้วก็ ที ดี สิบสาม นั่นเอง ก็ ที ดี นี้เป็น ที ดี ของ Genesis นะครับผมอ่ะ ไม่ช้าเปิดเลย เปิด ที ดี ก่อนแล้วกันเนาะ ใน ที ดี ครับผมก็เป็นชุดพร้อมเล่นเหมือนเดิมครับ ก็มีทั้งหมด ห้าสิบ ใบ ชุดนี้ไม่แน่ใจว่ามี promo หรือเปล่านะ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะครับผมเราอยู่ที่ร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้านะครับผม เราดูตามธรรมเนียมแล้วครับดูข้างหลังก่อน ไม่รู้ดูทำไม อ่ะก็มีเดี๋ยวนี้แวนการ์ดไทยแวนการ์ดครับก็มีไลน์บอก ของออกอะไรเรียบร้อย แล้วก็ ซี พี สิบห้า ครับผมอ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาช่วงประมาณ ปลายปลายมกราอ่ะนะ แล้วก็เป็นบัดดี้ไฟการฉายบัดดี้ไฟอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตารางตะเริงอะไรเต็มไปหมดเลยครับผม ก็ช่างมันอันนี้ไม่ดู ก็ในชุดนี้ก็จะเป็นอ่าหน้ากล่องเป็น Break Ride ที่เอามาเล่นกับตัว มิโนวานะครับผมก็ทำให้ soul blast มีความสามารถคือเมื่อลงทับตอน limit break สี่ soul blast สามจุดสองนั่นเอง แล้วก็ชุดนี้ก็ตัวเริ่มก็ไม่มี skill อะไรครับผม ส่วนใหญ่หลายตัวก็จะมาจากในชุดอ่ะเราจะเปิดค่อนข้างแบบเปิดแปลนผ่านๆไปให้ดูพอครับผมบางชุดบางตัวก็จะมีใน บี ที สิบ แล้ว ใครมีของเก่าก็เอามาจัดรวมๆกันเล่นได้ครับผมก็เก่งอยู่เหมือนกัน นี่อย่างหลายๆตัวนี่เราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันใน บี ที สิบ แล้ว ทำให้ คุ้นๆกันบ้าง trigger ก็เช่นเดิมครับให้เสถียรอ่ะเราขอเปิดผ่านๆเนาะเพื่อความรวดเร็ว skill อะไรเราจะไม่พูดถึงมัน ยังไงอ่านกันได้ครับผมผมเชื่ออย่างนั้นอ่ะกล่องแรกเสร็จแล้ว กล่องสองกล่องสองก็เป็น ที ดี สิบสี่ไอ้ บี ที สิบสี่ขีดสองนั่นเองครับผม ข้างหน้ากล่องก็จะเป็นของ Royal Paladin นะครับผมก็ ตัว Ashley Reverse นั่นเอง ตัวมี Reverse ไม่กี่ตัวหรอกที่ได้ขึ้นหน้ากล่อง ตัวนี้เก่งจริงบอกเลยอ่ะข้างหลังเหมือนกันขอผ่านไป หน้ากล่องก็จะหน้ากล่องนี้ก็จะมีอ่าอย่างที่เราเห็นก็มี Royal นะครับผม แล้วก็จะมี Genesis แล้วก็ Kangelo นั่นเองก็ ของก็ประมาณอย่างนี้อ่า เราจะขอเปิดบันผ่านนะครับผมก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมาก อ่ามีนี่ครับตัวบาสจัวของคางเอโร่ที่ ทุกคนลอยคอรอคอยมานาน Genesis คางเอโร่ Royal อันนี้ก็มีสองสายมีทั้งสาย Jewel Knight แล้วก็สาย Sanctuary of Light นะผม ก็ไปไปตามนี้อ่ะเดี๋ยวเราขอเปิดเร็วๆ skill หลายๆตัวตัวหลักๆ อาจจะได้เล่นกันแล้วตอน ซี พี สิบสี่ แต่ตอนนี้เราจะมาเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างก็เท่ากับว่ากล่องขีดสองอ่ะมันจะมี Royal เจเนแล้วก็คางเอนะครับผม อ่ามาทางนี้เอามาเปิดขีดหนึ่งกันบ้างขีดหนึ่งก็จะมีสี่ clan เพราะชุดนี้มีทั้งหมดเจ็ด clan นั่นเอง ชึบโอ้กระเด็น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  ข้างหลังเหมือนเดิมครับ โฆษณาเขาออกอ่ะหน้ากล่องก็จะเป็นแกนสล็อตนะครับผมแกนสล็อตเซนิตก็เป็นคอร์สไลน์ของแกนสล็อตแต่ว่าเจ้าเจ้าเนี่ยฟอยล์มันจะไม่สวยเหมือน ใน ซี พี ก็เป็นฉาบไว้ธรรมดาแค่นั้นเองอ่ะชุดนี้ก็จะมีแกนสล็อต อ่าเป็นของโกพาริเนโอเนต้าแล้วก็นารุคามิ มูราคุโมะอ่าเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเปิดให้ดู อ่าในชุดนี้มันจริงๆในสองชุด บี ที สิบสี่ขีดหนึ่งขีดสองมันจะเป็น พี จี แค่ชุดเดียวของ Neo นะ ที่เหลือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นควินวอลหมดเลย อ่าเดี๋ยวเราเปิดผ่านๆให้ดูครับผม นี่เมพี่บอกมี พี จี ใบนี้แค่ใบเดียวที่เหลือเป็นควินวอลหมดเลย ประมาณอย่างนี้อ่านี่อีเกรนอีเกรนเป็นไอตัวใน ซี พี ก็สวย นี่อ่า reverse ของ มูลา มีความสามารถ โหดร้ายมาก reverse ของ อ่านีโอเนต้าก็อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็มีโกพาลาดินก็มี trigger ครับอ่านีโอก็ยังมี trigger มาให้ แล้วก็มูลาก็ยังมี trigger มาให้อีกเช่นกันครับผมก็ประมาณนี้สองกล่องครับผม ก็ของที่เห็นนี่ก็ออกมาแล้วถ้าคลิปนี้ลงของออกแล้วล่ะครับ ก็หาซื้อกันได้ครับ แต่ถ้ารอเซเว่นก็หลังจากนี้เดือนหนึ่งก็ได้เป็นช่วงมกรา ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามก็กด subscribe ครับผมแล้วฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand ครับผม ก็จะมีคลิปอย่างนี้มาให้ลงให้ดูตลอดเวลา ยังไงก็ขอขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้าครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ร้านเราอย่างเป็นเพจเราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ